กินข้าวแม่สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร กับวิธีการชงชาอินเดียแบบง่ายๆ มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบ
ในวันนี้นะคะก็จะมีผงชาแบบ 3 in 1 นะคะ นมสดรสจืดค่ะ แล้วก็ผงเครื่องเทศแบบอินเดียค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเทนมสดรสจืดนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไฟนะคะ ต้มนมนะคะให้เดือดค่ะ ที่เราใช้นมสดนะคะในการต้มแทนที่จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เพื่อให้รสชาตินะคะได้มีความกลมกล่อมค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยเขาก็จะมีความออกเค็มๆนะคะ แบบฉบับอินเดียนะคะ ทีนี้พอเราใส่นมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความนัวความกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ระหว่างรอให้นมเดือดนะคะ เราก็จะมาตัดซองชานะคะ แล้วก็เทใส่แก้วค่ะสำหรับชาที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชาแบบ 3 in 1 ค่ะ แล้วก็ใส่ผงเครื่องเทศลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากทานชาอินเดียนะคะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยแก้ขัดนะคะ เมื่อเราต้มนมสดจนเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำนมสดนะคะมาเทใส่แก้วที่เราเตรียมชาเอาไว้ค่ะ เทนมสดใส่แก้วค่ะ เราก็จะเทไปในแก้วที่เราใส่ผง 3 in 1 นะคะ ผงชา 3 in 1 แล้วก็ผงเครื่องเทศแบบอินเดียค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็คนนะคะให้ผงละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ชาอินเดียพร้อมดื่มแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้เป็นผงชา 3 in 1 นะคะ แบบพร้อมดื่มนะคะ มาช่วยก็จะสามารถแก้ขัดเวลาที่เราอยากทานชาอินเดียได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ